เชื่อมันเล่นแบบ โอ้ยกับตุย
สุ่มไอดีบัตรไม่มีเกลืองบสี่สิบเก้าบาทมาดูกันว่าจะได้บัตรอะไร
เฮ้ยได้มาเลยวะ เฮ้ย โอเค
โอเคเข้าเกมมาดีกว่าเฮ้ยบัตรจริงๆว่ะทุกคนครับเฮ้ยได้บัตรจริงๆด้วยนะครับผมเว็บนี้แม่งโคตรแจกจริงว่ะและยังมีบริการเติมเพชรใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire ขายด้วยนะทุกคนนะราคาถูกมากเพจร้านนี้มีสุ่มแจกโค้ดใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ
อ๋อครับก็สวัสดีชาวมะม่วงทุกคนกันด้วยนะครับก็มาอยู่พี่ไนท์ NIGTV นะครับผมเสนอตอน
ตามนี้เลยนะ
โอเคเนี่ยผมก็สำหรับวันนี้ผมพี่ไนท์ก็จะมาเออเขาเรียกว่าซื้อชุดเจ้าสี่แยกนะครับทุกครับคือเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับทุกครับคือตอนนี้เนี่ยผมคือมันมานานแล้วแหละก็มาเป็นอาทิตย์แล้วนี่ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปเลยนี่คือแบบตอนนี้พี่ไนท์ก็มีเพชรร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยผมคือพี่ไนท์แบบ
คือเรื่องงบประหยัดนะนะ
คือมาเติมแบบงบประหยัดเนี่ยผมคือเราต้องการแบบว่าชุดเดียวนี่ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านี่เนี่ยผมคือพี่ไนท์ก็หมุนไปแล้วนะทุกคนนะแต่ว่าได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือแบบว่าพี่ไนท์เนี่ยก็จะซื้อแค่ชุดผู้ชายเนี่ยเง่งเก้ชุดโง่ๆนิดเดียวนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ไนท์ทำการซื้อเลยดีกว่าเนี่ยผมคือแบบ โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเปิดเลยสวมใส่โอเคนะผมก็ตอนนี้เนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมคือแบบชุดเออสี่แยกไฟแดงนะก็
ก็เฟี้ยวนะ
โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะสนุกยังไงเนี่ยผม let's go โอเคแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่ในสายการบิน airline มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหรอนะ
ใส่กระบินอะไรวะเนี่ย
มั่วไปหมดเลยเมื่อกี้นะครับผมโอเคนะผมวันนี้พี่นายก็จะมาลงเจ้าเออเขาเรียกว่าเขียนวิมาสกิเหมือนเดิมนะครับรุ่นยับคือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าชอบลงไงเออคนชอบลงอะไรอย่างงี้มาเนี่ยผมวันนี้เนี่ยพี่นายก็จะคิวได้กี่คิวก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยผมขอแบบว่าแบบสักสิบคิวแล้วกันนะผมสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมคือแบบใครที่ชอบคลิปพี่นายภาคสดเล่นสดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมคือแบบพี่นายเนี่ยเล่นสดภาคสดอยู่แล้วโอเคไปนะผมคือช่วงนี้ไม่มีการโกหกนะ มาครับผมเฮ้ยเมื่อกี้เห็นคนลงนะทุกคนนะเห็นคนลงข้างล่างนี้มันมันจะมีเนี่ยผมเมื่อกี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเคไปนะผมเอ๊ะมันมันบางอาจจะมาฆ่าเราหรือเปล่าวะข้างหน้าเนี่ยผมโอเคเจอทอก้อนเฮ้ยข้างบนเนี่ยผมจังหวะนี้เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นน้องชายมึงทำอะไรกันนี้หนุ่มน้อย อุ้ยอยู่ข้างหน้าสองตัวเลยเดี๋ยวตัวเดียวนะผมมันตายวอลป่ะ เอาทอก้อนมัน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  เฮ้ยทุกคนจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเหมือนเหมือนมีเนี่ยผมเหมือนมีเหมือนมีตัวอยู่อ่ะทุกคนครับเอ๊ะอยู่ไหนวะเหมือนมีตัวอยู่ข้างๆพี่อ่ะ เฮ้ยเนี่ย ปึ๊บ โอ้โหแม่งเอ้ย อ๋อมันไม่มีปืนทุกคน เอออัดไป อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรของมึง
โอเคนะผมรุ่นรับคือก็ตาดีเป็นตาที่สองมาลงใหม่นะผมคือแบบแม่งเอ้ย มาตายได้อย่างไรนี่เราแม่มาตายแบบง่ายๆอย่างงี้โอ้โหโคตรไก่เลยเราเนี่ย <laughs> ว่าอะไรครับรุ่นครับคิวพีไนก็เป็นตาแรกนะเกมแรกของเราเนี่ยผมก็แค่ warm ๆไปได้ผมมาตานี้เอาจริงคนลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเขตตรงเขตวิมาสกินี่ครับรุ่นครับคือแบบอุ้ยอุ้ยมันลงเยอะจริง ๆ เลยเหรอแน่
โอ้ยเด็กบอกทำไมมึงเกยอย่างงี้นี่
เอาพี่เผาว่าเราได้ไงเราไม่ได้ไก่ด้วยอุ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยน้องชายขอปืนก่อนได้ไหม ชิบหายละ อุ้ยเหี้ย เฮ้ยใจเย็น เออมามาใจเย็นแป๊บนึง อุ้ยเร็วๆเก็บปืนเลยเราโอ้แม่งเอ้ยลงมาเกือบไม่ทันแล้วนะครับผมตัวนี้ โอ้ไม่อยากเล่นฟาร์มาเลย ไม่อยากเล่นฟาร์มาเลยทุกคนคือแบบมันสับยากมาก เฮ้ยบางอาจมายิงน้องเราได้ไหม เหี้ยละ อ๋ออยู่ข้างบน มันสับรัวจังวะทุกคน เฮ้ยสับรัวเกินพี่ชายเจนเฮ้ยนู่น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  เฮ้ย เฮ้ยเฮียยิงโคตรเจ็บเลยสไนปะวะทุกคนครับยิงเจ็บเกินเพื่อนเย็นดิ เฮ้ยเฮียไอวอลเป็นหนูได้วะ โอ้เยอะเกินใจเย็น หูจะเอาไงดีวะทุกคนครับจังหวะนี้ ข้างล่างก็มีว่ะโอ้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ปล่อยเราเลยนะไอตัวนั้นอะแหม นาทีเราเอาใหญ่เลยนะแป๊บนึงใจเย็นทุกคนครับมาทุกคนเดี๋ยวพี่นายจะไปล่ามันดีกว่ามาดิกี้นายทำเราเหรอเราขอนายทำนายคืนบ้างนะโอ้หลังอีกอุ้ย ใจเย็นๆดิยังมาลุมอะไรกันนักหนาเนี่ย เออก็มาดิตายไปครับผมจังหวะนี้อุ้ยคนน่ะ โอ้ยลุมพี่คนเดียวเลยหรือ โหลุมคนเดียวเลยทุกคน เออก็มาดิ เกมเนี่ยผมทุกคนครับก็จังหวะนี้เนี่ยเราได้มาสามคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมแบบว่าแบบพี่ไนท์เนี่ยอุตส่าห์รอดตายได้แบบยังบุดบิดเลยผมโอ้โห แม่งเอ้ยไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับทุกคนครับจังหวะนี้เฮ้ยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปล่าคนกันต่อที่อื่นเดียวนะครับผมโอเคไปเนี่ยผมตอนนี้เนี่ยพี่ไนท์ก็ขึ้นมายังเมืองพีคแล้วเนี่ยผมคิดแบบว่าเมืองพีคเนี่ยจะมีคนหรือเปล่าอุ้ยยังไม่ได้สิบ kill เลยค่ะดีต้องเจ็ด kill what the fuck พี่พี่ไนท์อยากได้สิบ kill มากเลยอุ้ยเฮ้ยมีใคร warp มาหรือเปล่าวะตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่มา warp เหรอมันเป็นหลอกให้เรา warp เหรอนายก็ไม่ warp หรอกนะจ๊ะถ้า warp เนี่ยมันจะยิงเรานะทุกคนโอเคนะผมเดี๋ยวเราหาคนดีกว่าอุ้ยคนไม่เหลือแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ต้องเริ่มเกมหน้าอีกแล้วสินะ ไม่เป็นไรคนกับคือพี่นายเนี่ยพยายามจะลงคลิปให้คนดูเดี๋ยวพี่นายจะพยายามแบบว่าลงให้สิบนาทีเลยเออไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะตัดได้กี่นาทีได้จะได้ประมาณ เจ็ดแปด นาทีเราจะเอาคลิปให้ได้เยอะๆเลยนะอุ้ย เข้ามาไป โอ้ไม่ตายว่ะทุกคน โอ้แม่งเอ้ย เออตายจนได้ไม่นึกว่าจะฆ่าไม่ตายแล้วทุกคนครับจังหวะนี้โอ้โหถ้าฆ่าไม่ตายดีพี่โคตรเคืองเลยนะโอ้โหแม่งยิงเจ็บขนาดนี้แล้วเข้าหัวตั้งร้อยห้าสิบไม่แตกได้ไงวะทุกคนมีคนเฮ้ยข้างหน้า โอ้ไม่ตายได้ไงวะ มาดิน้องชาย ยังไง เฮ้ยมีคนขี่รถมา เฮ้ยอยู่ข้างๆเรา เอ้า อะไรวะ โอ้แม่งเล่นสไนป์ โอ้ย โอเคแล้วนะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่เมืองพีคกันแล้วเหรอนะมาจังหวะนี้พี่นายก็ขอต่ออีกสักเกมให้คนดูแล้วกันขอลงเมืองพีคก่อนนะจ๊ะชุบวิได้ปืนว่ะ ชิบหายแล้วลืมเก็บลืมเก็บ เคลียร์แล้ว เออสวยโอ้ยเฮี้ยจริงๆว่ะทุกคนแม่งลืมเก็บกระสุนมา เฮ้ยอะ หัวหัวแตกหัวแตกหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมครับจังหวะนี้อุ้ยไอ้หนุ่มน้อยมาเก็บปืนอะไรตรงนี้โอ้เก็บ เก็บปืนไม่รู้ไม่รับเวลาเลยนี่ เฮ้ยน้องชาย โอ้ยเจ็บจริงๆว่ะทุกคน อุ้ย โอ้แม่งเอ้ย <laughs> โอ้เดินปืนรูดโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นี่สถานการณ์มันตกวิกฤตเหลือเกินลงนี่แล้วกัน <laughs> คือแบบว่าเมืองพีคแม่งลงลงเยอะแล้วคนลงเยอะแล้วแบบไม่มีปืนเนี่ยผมเดี๋ยวเราลงนี้แล้วกันเก็บปืนแล้วขึ้นไปลุยต่อดิฮะอุ้ย เอ พี สี่สิบ ว่ะตอนนี้ลุยต่อฮะผม จะเอายังไงดีนะ อุ้ย อุ้ยแต่ว่าปืนก็โอเคนะพร้อมไปลุยเนี่ยผมคนอย่างพี่ไนท์ไม่กลัวใครอยู่แล้วเนี่ยผม พร้อมลุยตลอดเนี่ยผมก็เนี่ยผมก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับเพื่อนครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์พี่ไนท์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งติดตามหนึ่งกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็น
กำลังใจให้กันนะนะ
โอเคฮะลุยต่อฮะผมท่านผู้ชมครับจังหวะนี้นี่นี่จังหวะนี้นี่ถ้าตายมานี่ฮาเลยแล้วเราเนี่ยโอเคไปทุกคน อุ้ยเจ็บจัดเจ็บจัดจังหวะนี้เข้าหัวไปพี่ชาย เฮ้ยมันหลอยมันหลอย มันหลอยว่ะ อู้เหี้ยลากปืนผิด เออก็มาดิก็มาดิเมื่อกี้ได้ทำเราหรอเมื่อกี้นายทำเราหรอเราขอทำนายคืนบ้างนะ เคทิ้งคาตานะดีกว่าทุกคนคาตานะมันไม่ตอบโจทย์สำหรับเราเท่าไหร่คือคาตานะมันไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับเรานะทุกคนนะเวลาถือมันแบบมันมันถือยังไงก็ไม่รู้ โอเคไปนะผมคือตอนนี้พี่นายได้สาม kill มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับคือเมื่อกี้พี่ใจจำไม่ได้นะว่าได้กี่ kill ห้า kill มั้งสี่ห้า kill นี่แหละจำไม่ผิดแต่นี้ก็จะเอาให้ถึงสิบแล้วกันไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า โอเคนะผมคือพี่นายก็ย้ำหลายรอบนะครับทุกคนครับคือพี่นายอยากให้ทุกคนแบบไม่พลาดคลิปพี่นายทุกคลิปเลยเนี่ยผมเวลาพี่นายลงคลิปนะทุกคนนะก็ช่วยกันกดติดตามแล้วก็แล้วก็กดกระดิ่งเป็นทั้งหมดให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็เลื่อนไปทั้งหมดด้วยนะทุกคนก็จะได้
ไม่พลาดคลิปแบบเออก็เรียกว่าสดๆของพี่นายนะ
คือไม่พลาดไม่พลาดคลิปแบบว่าแบบพากย์สด cast สดนะเออช่องนี้แบบคือแบบช่องนี้เป็นคนที่แบบ cast สดพากย์สดอยู่แล้วอะครับคือไม่เหมือนคนอื่นนะครับคือแบบไม่ได้พูดพูดไปถึงใครนะเออไม่ได้พูดไปถึงใครอะไรอย่างงี้แต่เราแบบว่าเออคนอื่นแบบพี่ก็ไม่ได้ว่าหรอกเวลาคนอื่นออกมาพากย์กันทีหลังอะไรเงี้ยเป็นไงแค่อยากบอกว่าเราจริงใจกับคนดูเสมออะไรอย่างงี้โอเคไปนะผมคือทุกคนครับจังหวะนี้นี่เราต้องไปหาคนนะพยายามหาคนต่อเลยดีกว่าทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเด็กกระโปรงนี่ทำไมมึงเล่นโหดจังเลยนี่
คือพี่เป่าฮะผมไม่ได้เล่นโหดนะโปรฮะผมเปิดโปรอะไรเงี้ยเออเปิดโปรจนพี่เป่างงนะ หาไม่เจอเลยนี่ไปอยู่ตรงไหนกันนะ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับบอกมาให้พี่ยิงตูดหน่อยจี้น้องชายมีใครอยู่แถวนี้ไหมเอ่ยนะ
เหงาขนาดไหนวะเนี่ย
คือไม่มีคนไม่มีคนมายิงด้วยเลยอะเหงามากเลยตอนนี้คือต้องการแบบว่ายิงให้มันอุ้ยนั่นไงทุกคน เฮ้ยน้องชาย เฮ้ยไอ้ยับไอ้สัตว์อุ้ยเกือบตุย เออก็มาดิ วู้ เกือบตุยแม่ หยอกนิดหยอกหน่อยทำเป็นตุยเฮียแบบว่าแบบหันเกือบมายิงไม่ทันนะทุกคน เกือบตุยไปครับผม เชี่ยมาเล่นแบบ โอ้ยเกือบตุยอุ้ยทอก้อน หูทอก้อนแม่งแรงจริงทุกคนทอก้อนแม่งอัดตัวแบบโหดเกินอ่ะทุกคน <laughs> อุ้ยคือพี่นายต้องบอกเลยว่าทอก้อนเนี่ยทุกคนครับคือแบบทอก้อนเนี่ยมันเป็นปืนที่แบบว่ามันแรงนะทุกคนนะคือพี่นายก็อยากจะเล่นเหมือนกันคือมันอัดตัวได้ต่อเนื่องอ่ะคือมันแรงจริงหูยถ้าพี่นายแบบลูดลูดแบบอุ้ยข้างหน้า เชียเอ้ยเกือบตุย <laughs> ตั้งไอวอยังเออจัดเลยนี่คือพี่นายยังพูดได้หมดเลยนะครับคือแบบว่าถ้าถ้าเกิดเหมือนได้อัดตัวแบบ เฮียไอ้สัตว์ไอ้เฮียไอ้วออยู่ไหนเฮ้ยเฮียไอ้วอโอ้ โอ้ทุกคน <laughs> อุ้ยเป็นการตายที่แบบโอ้โง่สุดๆไปเลยแล้วนะไอ้วออยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะทุกคนคือแบบโอ้ขอโทษทุกคนด้วยนะเอ๋ที่หนึ่งไม่ได้นะผมโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นประมาณนี้นะครับก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพี่แนทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วทุกคนมากๆเลยเลยนะจุ๊บจุ๊บไปละบุย
แล้วจริงๆเลยนะ